ร่วมแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งธุรกิจของนักธุรกิจหนุ่มชาวสิงคโปร์ มิสเตอร์วิลเลียม คาม ที่ grand opening ร้านทำผมสไตล์เกาหลี The Line Korea Style Hair Salon ออกแบบครบโดยผู้เชี่ยวชาญจากประเทศเกาหลี ตั้งอยู่ย่านทองหล่อสุขุมวิท 32-34 เรียกได้ว่าไม่ต้องบินไกลไปทำถึงเกาหลี สามารถเดินทางมาได้ที่ The Line Korea Style Hair Salon โทร 021296765 หรือเข้าไปที่ Facebook Fanpage The Line Salon ค่ะ
ทางเรานะคะ The Line Salon ตอนนี้เป็นการให้บริการเกี่ยวกับนะคะการดูแลเส้นผมไม่ว่าจะเป็นการตัดการดัดหรือว่าการทำสี โดยทั้งหมดนี้เป็นการนำเทคนิคนะคะจากเกาหลีนะคะทางร้านเราเป็นช่างที่ดีไซเนอร์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีโดยตรงค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีเกี่ยวกับพวกเทคนิคต่างๆที่เป็นเทคนิคอัปเดตของชาวเกาหลีไม่ว่าจะเป็นเทคนิคในด้านการดัดผมหรือการทำสีก็ตามค่ะ
ค่ะ
ตัดที่นี่ตัดที่ไทยแต่ว่าออกแบบดีไซน์เหมือนที่เกาหลีเลยค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นบอสที่ค่อนข้างใจดีแล้วก็ค่อนข้าง take care นะคะพนักงานรวมถึงบอสค่อนข้างย้ำในเรื่องของการ service นะคะเกี่ยวกับการดูแลลูกค้าที่เข้ามาทุกๆท่านค่ะ
So probably we are got the specialist design and then for the all from Korean to our customers. So we specialize for our tickers and for the hair colors, also treatments. So we are one of the units and the center of city in Bangkok, Thailand. So we welcome all the peoples who want to try in Korean styling. Welcome. Thank you.
우리 팀들은 그 한국의 능숙한 베테랑의 hairlist들이 구성되어 있습니다. 그분들이 고급 헤어 서비스를 찾는 모든 고객들에게 독특한 헤어 경험을 할 수 있는 한국의 최신 기법의 기술과 트렌드 기법을 사용하여 모든 고객들이 만족할 수 있도록 노력할 것입니다. 그리고 모든 스태프들은 따뜻하고 친근한 환경을 조성할 것이며 우수한 서비스를 모든 방문객에게 조성할 것을 약속드리겠습니다.
ก็คืออย่างที่คุณคิมได้เรียนนะคะว่าทางร้านเรา The Line Salon เป็น shop ที่ให้บริการเกี่ยวกับนะคะในด้านของเกี่ยวกับเส้นผมนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำสีการทำการดัดอะไรต่างๆก็ตามส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะทางเราเนี่ยจะนำเทรนในด้านการอัปเดตเลยไม่ว่าจะเป็นช่วงเนี้ยเกาหลีจะมีเทรนเกี่ยวกับอะไรก็ตามนะคะเราก็จะนำเทรนนั้นเนี่ยเข้ามาให้บริการเกี่ยวกับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นชาติใดก็ตามที่เดินทางเข้ามาใช้บริการที่ร้าน The Line ของเรารวมถึงทางด้านร้านเรานะคะพนักงานหรือว่า staff ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะให้การดูแลใส่ใจนะคะเกี่ยวกับลูกค้าทุกท่านเปรียบเสมือนเพื่อนค่อนข้างที่จะ ให้การบริการที่ค่อนข้างใส่ใจนะคะหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับด้าน service เพราะฉะนั้นอย่างที่หนูเรียนให้ทราบว่าบอสทั้งสองท่านค่อนข้างที่จะเน้นในเรื่องของการ service ค่ะเป็นลำดับแรก ถ้าเปรียบเทียบกับร้านนะคะทั่ว ๆ ไปยังถือว่าราคาถูกกว่าร้านไทยหลาย ๆ ร้านเลยค่ะ
So probably we are aiming to this fashions industry, and here in Thailand, we want to get more experience to the local people who love fashions, who love hair styling, and we give all the details to our customers, especially for all the single day. And you want to change whatever you want, and we can offer all the service and one-stop service. Probably take care all every single time with us. You will never thinking will get done for your day. So let's begin the new days with us. Thank you. Welcome you guys all the times coming to the live salon. And then it is here is always welcome you. Thank you.
더 라인으로 오십시오. 환영합니다. 최고의 서비스와 최고의 헤어스타일을 제공하겠습니다. สวัสดีค่ะ.
ค่ะพี่เชิญชวนอีกรอบหนึ่งว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหนเลย
ก็คือ ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านไม่ว่าจะเป็นชาติไทยหรือว่าชาวต่างชาติก็ตามนะคะที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะตัวเองที่ในด้านของการนำเทรนด์นะคะเกี่ยวกับเกาหลียินดีต้อนรับและยินดีให้บริการทุกๆท่านค่ะยินดีต้อนรับนะคะสำหรับที่ร้าน The Line ค่ะ ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะก็คือณตอนนี้ชั้น1ของเรานะคะก็จะเปิดบริการจะแยกเป็นชั้นๆทั้งหมดจะมีทั้งหมด3ชั้นชั้น1ก็จะเป็น ตัดผมแล้วก็จะมีการเทคนิคการต่อผมโดยการนำเข้าช่างจากเกาหลีเป็นเทคนิคของเกาหลีโดยตรงนะคะส่วนชั้น2ก็จะเป็นบริการร้านตัดผมค่ะนะคะส่วนชั้น3นะคะก็จะเป็นลักษณะของการให้บริการ makeup artist สไตล์เกาหลีรวมถึงการให้บริการในการต่อขนตานะคะแล้วก็สักคิ้วนะคะสักคิ้วสักขอบตาต่างๆโดยช่างนะคะเทคนิคของเกาหลีด้วยทั้งหมดเช่นเดียวกันค่ะนะคะอย่างที่ทุกท่านได้ทราบนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเกาหลีไม่มีใครที่จะไม่รู้จักหรือไม่มีใครที่จะไม่ชอบโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นในการอัปเดตในด้านเทรนด์นะคะหรือว่าการแต่งตัวการแต่งกายแม้กระทั่งในเรื่องปัจจุบันนี้คนไทยเราส่วนใหญ่เลยจะนิยมในเรื่องของการตัดผมด้วยช่างนะคะเกาหลีเพราะส่วนใหญ่เนี่ยนะคะจุดเด่นของช่างเกาหลีหรือ hair designer ของเกาหลีก็คือในเรื่องของความ smooth นะคะความ soft ที่ดูทรงผมทรงไหนที่เข้ากันกับใบหน้าของแต่ละท่านสามารถช่างของเราสามารถออกแบบให้ได้เลยค่ะโปรโมชั่นของแต่ละเดือนก็จะแตกต่างกันออกไปค่อนข้างจะมีหลากหลายตัวนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะอัปเดตโปรโมชั่นในแต่ละเดือนล่วงหน้าในสัปดาห์สุดท้ายของแต่ละเดือนตามในเพจของเราไม่ว่าจะเป็นใน IG ก็ตามใน Facebook ก็ตามค่ะช่องทางการติดต่อของทางร้านนะคะก็จะมีเป็น IG นะคะ The Line Salon นะคะรวมถึง Facebook เช่นเดียวกันค่ะจะเป็น The Line Salon นะคะฝากช่องทางการติดตามทั้ง2ช่องทาง TikTok ก็จะเป็น The Line Salon เช่นเดียวกันค่ะ